สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งหรือว่าปีงูเล็กทุกคนนะคะ ก็ ขออวยพรให้ทุกคนที่ได้มาเจอคลิปนี้นะ มีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็มีพลังชีวิตคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ปลอดภัยจาก สิ่งอันตรายใดๆทั้งปวงนะ ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ เอาล่ะ ปีนี้ปี 2568 นะคะ ดูก่อนล่วงหน้าได้เปรียบ ถึงจะเป็นปีที่เขาบอกว่าหลายที่เขาจะว่าเป็นปีที่ มันคึกคักเนาะปีเนี้ย เพราะว่า มันเป็นปีงู แล้วมันก็ตรงกับปี ประจำของคุณด้วยนะคะ เขาเรียกว่าถ้า มาตรงกับคุณ มันก็คือตัวเองชง เป็นปีชงตัวของตัวเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ โอ้ เอาแหละ มันจะคึกคักหน่อยนะคะ เพราะว่า คุณเองอาจจะมีการแบบอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็ เหมือนมีอะไรต้องปรับเยอะแยะมากมาย แต่คำว่าชงเราก็แค่แบบ มีสตินะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณนะ แล้วก็มีอะไรที่ต้องระมัดระวังนะคะ กับรู้ไว้ใช่ว่าเนาะใส่บาแบกหามนะคะ อาจจะ โอเค มาดูที่หน้าไพ่เสริมไปด้วยนะคะ เป็นปีที่มันมีไฮไลท์อะไร แน่นอนนะคะ เกิดขึ้นกับคุณ มันมีการเปลี่ยนแปลง นะคะ ในลักษณะของตัวเราเอง แต่ มันจะมีแบบเหมือนพลังงานบางอย่างเข้ามา ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะคะ แล้วมันเป็นจุดเปลี่ยน มันทำให้คุณน่ะ ต้องจัดการ ต้องเคลียร์ ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ ต้องขยับขยายนะคะ คือโชคชะตานะคะ มันมี The Wheel of Fortune ดวงของคุณได้เปลี่ยน ส่วนใหญ่จะเปลี่ยนไปในเรื่องของชีวิตทางการงาน โอ้ย หลากหลายเลยแหละ ทุกเรื่องนะคะ แต่ว่าก็ควรที่จะใช้ชีวิตอย่าง ระมัดระวังนะคะ เป็นเรื่อง หมอบอกว่ามันเป็นเรื่อง normal แหละ simple นะคะ โอเค เป็นปีที่ดูภาพรวมก่อนนะ ดูภาพรวม ท้าทาย อะในเรื่องของ งานและก็เงินด้วยนะคะ ซึ่งเป็นปีที่คุณจะต้องใช้การสมดุลปรับตัวแล้วก็ความสามารถเป็นพิเศษด้วย เอามาเริ่มงานก่อนนะคะ งานอาจจะมีแบบความหนักความเหนื่อยอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แต่จะเป็นปีที่คุณโอ้พยายามมากนะคะ ต่อสู้แล้วก็ สิ่งที่จะช่วยให้คุณ survivor ทุกๆสถานการณ์คือการปรับตัว การ flexible เอาตัวรอดเรียนรู้นะคะสมดุลแล้วก็ ใช้สตินะคะ มีอะไรก็อย่าวิ่งไปชนซะ ให้หมด ซะทีเดียวต้องตรึกตรองก่อน เนี่ยไพ่นี้เกิดขึ้นนะคะ ก็คือแบบทำแล้วมาคิดทีหลัง อันนี้ไม่เอานะคะ เดี๋ยวมันจะเหนื่อยเปล่า นะคะ แล้วก็เป็นปี แล้วก็เป็นจังหวะที่เรามันมีการเปลี่ยนแปลง แต่คุณจะต้องใช้พลังแห่งการคิดบวก หรือว่าพลังแห่งแบบสติ พลังแห่งจักรวาลนะคะ มาช่วยมา support คุณเยอะๆนะคะ ให้ก้าวข้ามผ่าน แต่บางคนนี้ก็คือแบบเข้ามามันก็คือเป็นจังหวะที่ดี บางคนนะ มันแล้วแต่ธาตุคุณอยู่แบบว่า งูไฟงูดิน งูทองอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะมีความหลากหลาย เอาแหละ บางคนก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยหมอโบปีมะเส็งมันมีปีไหนบ้าง เดี๋ยวหมอโบจะให้แบบน้องแอดมินเขาเขียนให้แล้วกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีปี ก็นี่แหละปีนี้2568 2556 2544คนที่เกิดนะ แล้วก็2532 2520 2508โอ้ยเยอะ แล้วก็2496เป็นต้นนะคะ คือคนที่เกิดปีงู หรือว่าปีมะเส็งนั่นเอง เนาะ โอเค ในเรื่องของการงานมีการเปลี่ยนแน่นอนนะคะ คุณจะทุ่มเทมากขึ้น คุณจะกระตือรือร้นมากขึ้น ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เราจะต้องแบบว่าบางคนสบายต้อง survivor ต้องเอาตัวรอดกับการเปลี่ยนแปลงนี้ให้ได้นะ อาจจะเป็นกับผู้คนกับองค์กรหรืออะไรต่างๆ นานา แต่มันเป็น energy ที่มัน ท้าทายนะคะ ไม่ใช่แค่ นักษัตริย์เราหรอก เป็นหลายนักษัตริย์เลยนะคะ คุณจะต้องมองโลกใน คือต้องใช้ความคิดในแง่ดี นะคะ แล้วก็ความสามารถในการปรับตัว คุณถึงจะเอาชนะกับอุปสรรค ต่างๆ นานาได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้คน สถานการณ์ หรือว่าสุขภาพนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยนะ ต้องหลีกเลี่ยง energy แบบว่า toxic นะคะเนี่ย หลีกเลี่ยงพลังงาน toxic หลีกเลี่ยง energy ที่มันเป็นแบบเชิงลบ พลังงานลบนะคะ ให้มากที่สุด แล้วคุณอ่ะควรที่จะให้ความสำคัญกับสุขภาพมาก ๆ ด้วย แล้วมันก็จะเป็นปีที่แบบสำคัญนะคะของคุณ แล้วคุณก็จะเหมือนข้ามมันไปได้นะคะ ก้าวข้ามผ่านนะคะ ปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ แล้วก็ เผชิญหน้านะคะ กับในเรื่องของการขยับขยาย หลายคนหลายท่านนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการงานเกิดขึ้น นะคะ คุณก็เหมือนกำลังปรับตัวเข้ากับการเริ่มต้นใหม่นะคะ ทุ่มเท อาจจะเหนื่อยแหละ หมอโบเข้าใจ แต่การเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรไม่เหนื่อย นะคะ การปรับตัวเท่านั้นเราถึงจะ survivor <laughs> ทุกๆเรื่องนะคะ เดี๋ยวนะ 3 3 6 โอเค มาดูกันต่อนะคะ การงานนะคะ น่าจะมี ได้ไปจับงานใหม่ๆ หรือว่าได้เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือรับผิดชอบอะไรใหม่ๆ แต่มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องอดทนให้มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือว่าแรงกดดันนะคะ เนาะ แต่บางคนก็มีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ หรือคุณได้แบบมีประสบการณ์บางอย่างใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในปีนี้ แล้วก็ คุณเองก็อยากจะเริ่มต้นใหม่แหละ เป็นช่วงที่คุณจะเคลียร์แบบสิ่งเดิมๆ โดยเฉพาะอะไรที่มันแบบหนี้สินเก่า สุขภาพไม่ดี ความสัมพันธ์ที่ toxic อะไรอย่างงี้ด้วย แต่มันมีโอกาสแห่งความก้าวหน้าเข้ามานะคะ มันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ เฮ้ย มันก็จะมีเรื่องที่แบบนั่นเนาะ แต่คุณจะต้องผ่านมันไปให้ได้ มันอาจจะเป็นลากยาวมาจากปีที่แล้ว นะคะ มันทำให้คุณได้แบบเข้าสู่การก้าวย่างเข้าสู่ปีใหม่ รับพลังงานใหม่ๆ ทุ่มเทให้กับตัวเอง ปรับตัวเรียนรู้ ขยับขยายเกิดขึ้นนะคะ หลายคนมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนงานแน่นอน และหรือขยับขยายธุรกิจ ที่บางคนก็จะมีงานที่ประจำทำแล้วก็ไปทำงานที่2หรือธุรกิจส่วนตัวเพิ่มงานเสริม หรือบางคนที่มีธุรกิจอยู่คุณอาจจะมีการขยับขยายหรือว่าไป adapt อะไรบางอย่างใหม่ๆเข้ามาเสริมอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสได้เดินทางแน่นอนค่ะในเดือนนี้มีโอกาสได้เอ้ยไม่ใช่ในปีนี้มีโอกาสได้เดินทาง นะคะมีการเดินทางด้วย แต่ในทุกๆเรื่องนะคะถ้าเป็นพูดถึงในเรื่องของเงินนะ ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงินหมดหรอกคุณ ไม่มีหรอกว่าเงินมันไม่ได้สำคัญโอเคเงินมันไม่สำคัญสำหรับนิยามเก่าๆแต่ทุกอย่างมันต้องใช้เงินน่ะ เงินไม่ใช่ทุกอย่างแต่ทุกอย่างต้องใช้เงิน นะคะกับ timing นี้ดังนั้นก็ต้องแบบว่า control ควบคุมค่าใช้จ่ายคุณอาจจะมีการหมุนเงินบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ช่วงต้นๆนะคะจะมีงานอาจจะมีการหมุนเงินนะคะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่อง ใช่เดินทาง เดินทางเริ่มทำธุรกิจเรียนรู้ปรับตัวโยกย้ายมันใช้เงินหมดแหละคุณ มีค่าใช้จ่ายด้วยแหละนะคะ แต่เป็นปีที่คุณจะได้แบบมีการขยับขยายโดยเฉพาะงานแล้วก็ธุรกิจนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเคยมี toxic มา คุณอาจจะเคลียร์ความสัมพันธ์ zero แบบเป็นไปตามกรรม ทุกอย่างเป็นไปตามกรรมนะคะ หมุนเวียนเปลี่ยนไป แล้วแต่คนนะ ไม่ได้บอกว่าเป็นทุกคน แต่ว่าบางคนความสัมพันธ์ก็มีโอกาสที่จะเริ่มใหม่ หรือว่าถ้าคุณได้เริ่มภายในปีนี้ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ อย่าลืมนะคะ มันเป็นปีที่คุณอยู่ใน timing ของการคิดบวกเยอะๆ หลายคนหลายท่านก็อาจจะเป็นปีที่คุณเข้าสู่การแบบ healing การทำสมาธิ การไปเรียนในเรื่องของแบบ spiritual การรู้ถึงแบบ inner ภายในของตัวเอง higher self รู้เท่าทันตัวเอง เป็นอะไรที่แบบ amazing มาก รู้ทันคนอื่นเราได้เปรียบนะคะ แต่รู้ตัวเองเราคือคนตื่นรู้ นี่คือ the best เลยนะ แต่ก็จะมีในเรื่องของ toxic ในที่ทำงาน ถูกเอารัดเอาเปรียบ ในเรื่องเงินมา หรือว่าความสัมพันธ์มา ถูกหลอกถูกโกงมา หรือบางคนเอาตรงๆนะคะ ถูกแบบอะไรนะ ทำอะไรลับหลังมาอย่างเงี้ย แต่ทุกอย่างนะคะ ไพ่อันนี้ขึ้นมา มันชัดเจน แล้วเขาก็บอกว่ากรรมย่อมเป็นทุกอย่างต้องเป็นไปตามกรรมในปีนี้นะคะ แต่จะเป็นปีที่คุณแบบ เฮ้ย ถึงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ แต่ฉันจะพยายามนะ อุตสาหะขึ้นมา คุณจะพยายาม ถึงมันจะมีความเหนื่อยอยู่ในนั้น แต่คุณจะภาคเพียร คุณจะเอาใจใส่กับเป้าหมายของตัวเองนะคะ เพื่ออะไร เพื่อเป็น timing ที่ให้ฉันจะเริ่มต้นมา คุณจะเห็นว่ามันมี The Star อยู่ที่ปลายทาง ความเป็นไปได้นะคะ ความหวัง อย่า give up นะคะ เพราะว่าทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ คุณมีไพ่ที่แบบมีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นแน่นอนการเปลี่ยนแปลงมันมีช่วงของการ transfer นะคะ กว่าที่จะไปถึงเป้าหมายของเรา มันก็จะต้องมีการขับเคลื่อนแรงขับเคลื่อนเป็นเรื่องปกติ ในช่วงระหว่างทางแรงขับเคลื่อนของคุณ คุณอาจจะเจอแบบว่าสภาวะหรือผลกระทบภายนอกภายในผู้คนอารมณ์ต่างๆนานา มันเป็นเรื่องปกตินะคะ ถ้าคุณเหนื่อยจงบอกกับตัวเองไว้ว่ามันเป็นเรื่องปกติ ฉันรู้ทันตัวเองนะคะ ก็แบบว่าจูน energy ของตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หลายคนหลายท่านนะ คุณจะเป็นแบบเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเลยนะคะ มากขึ้นเลยในปีนี้คุณจะได้ประสบการณ์เยอะแยะมากมาย คุณจะมีสังคม <laughs> คุณอาจจะได้มีสังคมใหม่ ได้เจอมิตร ได้เจอมิตรภาพอะไร โอ้โห เยอะแยะมากมายเลย หลายคนอาจจะได้ทำธุรกิจที่เป็นธุรกิจแบบส่วนตัว หรือว่ากิจการอะไรต่างๆ ขยับขยายของคุณ คุณอาจจะได้แบบมีการได้แบบ ได้ไปเจอสังคมใหม่ ได้เจอเพื่อนใหม่ ได้มีแบบไอเดียใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ หรือเป็นช่วงที่เบรกจากการเปลี่ยนแปลง เป็นช่วงที่แบบ จุดไคลแม็กซ์จุดแบบเฮ้ยฉันเจออะไรมาเยอะ เป็นช่วงที่คุณได้แบบ มันจะมี timing หนึ่งที่มันมีได้เจอคนใหม่ๆ มันเป็นเหมือนพักสมองเบรกแล้วได้เจอแบบ energy ใหม่ๆอ่ะคุณ ซึ่งมันเป็นพลังบวกด้วย ส่วนใครที่จะขยับขยายหรือนำงานออกสู่สาธารณะนะคะ ถ้าคุณแบบ เขาเรียกอะไรใส่ใจ ถ้าคุณใส่ใจ ถ้าคุณแบบว่ามีการปรับเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นทัศนคติหรืออะไรต่างๆของคุณนะคะ คุณเคลียร์ สิ่งที่มันผ่านขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ คุณดิวกับมัน คุณไม่แบบสะสมมันไว้เหมือนดินพอกหางหมูอะไรเงี้ย สิ่งที่คุณจะทำมันสามารถเป็นไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ แล้วก็ได้รับการ support จากจักรวาลด้วยนะคะ ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ก็คือมันเป็น inner child ถ้าเป็นแบบ ไม่ใช่ children นะคะ น่าจะมีแบบคุณได้ไปทำกิจกรรม หรือว่าคุณจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับเด็กนะคะ หรือว่าอาจจะทำบุญที่เกี่ยวกับเด็กก็ได้นะ จะช่วยแบบ support ดวงชะตาของคุณมากๆเลยนะคะ หรือว่าเด็กจะมีอิทธิพลกับคุณสำหรับคุณแม่นะคะ บางท่านหรือเปล่า ใช่มี The Fool มานะคะ คุณแม่ อาจจะเป็นบริวารอะไรอย่างเงี้ย ต้องให้ความสนใจใส่ใจกับบริวารหรือว่ามีข่าวดีเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่ต้องใช้ไพ่นี้นะคะ ต่อจาก ลักไม่ใช่นักกษัตริย์เมื่อกี้ เพราะว่า เป็นปีงูก็ต้องใช้ไพ่แบบนี้นะคะ หลายคนก็ เดี๋ยวนะกำลังเชื่อมต่อกับ higher self ของตัวเอง หลายคนกำลังแบบมีการแบบ เหมือน เขาเรียกว่าเหมือนการเกิดใหม่อะจิตวิญญาณแห่งการเกิดใหม่ circle ใหม่รอบใหม่ของคุณนะคะ แล้วคุณกำลังแบบ ให้อภัยกับอดีต คุณกำลังเหมือนปรับตัวเองมากๆเลย คุณปรับตัวเอง ถ้าเป็นในเรื่องของจิตวิญญาณของคุณเหมือน ว้าวคุณได้แบบ คุณได้มีการเรียนรู้แล้วก็สะสมทุกสิ่งทุกอย่างมาเยอะนะคะ คุณกำลังเข้าสู่การแบบ relief การคิดบวก แล้วก็การแบบ เป็นอิสระบางอย่าง นะคะ เพราะว่าบางเรื่องคนเราพอเวลามันเจอความทุกข์มันจะดิ้นรนหาความสุขหรือหนทางแห่งการพ้นทุกข์ใช่ไหมล่ะ ซึ่งมันเป็น เขาเรียกการ survivor นะคะ ก็คือการสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดของมนุษย์เนี่ย นะคะ ซึ่งตรงนี้ของคุณในปีนี้จะจักระที่หนึ่งของคุณก็แบบว่าชัดเจนมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายแบบว่า healing จากจักระหรือว่า ศาสตร์บำบัดนะคะ คุณน่าจะรู้ตัวดี คุณอาจจะต้องแบบให้ความสำคัญนะคะ กับสุขภาพ แล้วก็ตั้งแต่จักระที่1เป็นต้นไปเลยเนาะ โอเค ทีนี้เราไปดูว่าสิ่งที่เป็นมงคลเสริมของคุณนะคะ หรือเรากลับไปพูดถึงในเรื่องของ inner ของคุณก่อนนะ ใครที่ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมันเป็นปีเกิดของฉันหรือเปล่า ลองไป search หาข้อมูลดูนะคะ โอเค คนที่เกิดปีมะเส็งเนี่ย จะเป็นคนที่มีการตัดสินใจด้วยตัวเอง โดยที่เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจใครสักเท่าไหร่ แต่คุณจะเป็นคนที่แบบว่า ลึกลับ มีเสน่ห์ นะคะ แล้วก็บางทีจะเป็นสายแบบเก็บตัว นะคะ แต่ว่าสัญชาตญาณงูเนี่ยก็จะเป็น มุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมาย แล้วก็ ไม่ชอบความล้มเหลวอ่ะ มันก็เลยทำให้บางสิ่งบางอย่างมันแบบ มันบล็อกคุณอยู่หรือเปล่านะคะ กับคำว่าความกลัวความไม่ชอบเนี่ย โอเค เขาบอกว่า งูจะเป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดนะคะ แล้วก็มีไหวพริบ มีสัญชาตญาณ มีซิกเซ้นส์ แล้วก็ เป็นคนที่สื่อสารนะคะ สื่อสารเก่ง หมายความว่าไง แต่พูดน้อยนะ แต่ว่ารู้ว่าจะสื่อสารยังไง จะเป็นนักคิด แล้วก็จะเป็นสไตล์แบบวัตถุนิยม แล้วก็ชอบทำตามแบบ บางครั้งก็จะเข้าสังคมหรือว่าอินเทรนด์หน่อย เป็นคนใช้เงินเก่งอะ ใช่ไหม ใช้เงินเป็นนะคะ <laughs> ใช้เงินเก่ง โอเค สีที่แมท กับคนที่เกิดปีงู นะคะ ก็จะมี black red แล้วก็ yellow ก็คือสีอะไรนะ สีดำ สีแดง สีเหลืองนะคะ ส่วนเลข lucky นะคะ lucky number ของชาวปีงู ปีมะเส็งเนี่ย ก็แน่นอน เลข2 289 นะคะ สีมงคลบอกไปแล้ว ดอกไม้ที่มงคลสำหรับคุณนะคะ ก็จะมีกล้วยไม้ กระบองเพชร หรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย สีที่ไม่ถูกโฉลก สีน้ำตาล สีเงิน สีทอง เอ้ย สีน้ำตาล สีทอง สีขาวนะคะ ทิศมงคลเป็นทิศตะวันออก แล้วก็ตะวันตกนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของกัลยาณมิตรเนาะ คนที่เกิดปีงูเนี่ยจะเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะ เขาบอกว่า กับคนที่เกิดปีฉลูแล้วก็ปีละกา แต่เป็นคู่กัดกับชาวปีเสือม้าแล้วก็หมู อือฮึ ใช่หรือไม่อ่ะลองไปดูว่าคุณมีเพื่อนสไตล์นี้หรือเปล่าเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนว่าคนที่เกิดปีงูอ่ะคุณจะเหมาะกับการไปทำอะไรนะคะ กับความคิดสร้างสรรค์ที่คุณมีความขยันนะคะแม้ว่างูเขาจะเป็นแบบว่า ทำงานบางทีจะทำงานหนักมากนะคะหรือแนวโน้มการเปลี่ยนงานจะบ่อยเพราะว่าเบื่อง่าย แล้วชาวงูก็จะเป็นแบบเป็นนักคิดนะ ปัญหาที่ซับซ้อนเนี่ยมันทำให้แบบอยากจะแก้ไข <laughs> แต่เป็นคนที่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ ดังนั้นน่าจะเหมาะกับพวกแบบนักคิดนักวิทยาศาสตร์นักสืบนักจิตรกรนักวิเคราะห์นัก อะไร handmade ไหมหรือว่าช่าง เครื่องอัญมณี โหราศาสตร์ ได้ค่ะโหราศาสตร์พยากรณ์เนี่ย หรือนักมายากลนักโภชนาการหรือว่านัก สังคมวิทยาได้นะคะวิเลิศ นะ ทีนี้ไปดูแบบความ inner นะคะที่แบบอุ้ยถ้าเป็นคู่รักเราถ้าสมมติมี ใครมาส่องปีงูนะคะจะได้รู้ว่าคุณเหมาะกับเขาหรือเปล่า ปีฉลูก็คือปีวัวเนาะเขาบอกว่าจะเป็นถ้าคุณ กับคู่รักของคุณหรือว่าเพื่อนของคุณคุณลองไปดูว่าใช่ไหมนะคะเป็นคนที่มีความปรารถนาในชีวิตที่เหมือนกันมีความมุ่งมั่นในทิศทางเดียวกัน ถ้าเป็นคู่รักก็จะเป็นคนที่แบบสมบูรณ์แบบ นะคะ มีแบบความปรารถนาร่วมกันนั่นแหละ passion ร่วมกันนะคะ แล้วก็ มีปีไหนอีก ไอ้ที่เข้ากันได้น้อยที่สุดนะก็จะมี เมื่อกี้ที่บอกไปอ่ะ ดีที่สุดก็คือปีฉลูเนาะ มีปีไหนอีก ใจเย็นๆตาก็ไม่ค่อยจะดี สวัสดีสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นชาว เสือ <laughs> ที่ไม่ค่อยถูกกันนะคะก็จะแบบ ไม่จริงใจต่อกันสักเท่าไหร่ ไปดูว่าคู่ปรับคู่อริเป็นชาวปีเสือหรือเปล่าปีขานน่ะ สังเกตก็จะเป็นแบบพื้นที่ส่วนตัวเนาะความสัมพันธ์จะเป็นไปแบบ เป็นไปได้ยาก พยายามเปิดใจแล้วค้นถ้าคุณคบกับคนแบบเนี้ยคุณต้องพยายามเปิดใจ นะคะถ้าคุณคบกับชาวปีเสือหรือมีเพื่อนเป็นปีเสืออย่างเงี้ยคุณจะต้องแบบพยายามเปิดใจค้นหาในด้านดีของกันและกันนะคะ นี่คือคำแนะนำมีอะไรอีกเปล่ามันน่าจะมีอีกปีหนึ่งนะที่หมอโบจำได้นะ ใช่ไหมThe best ก็คือปีฉลูเนาะ หมดละ ปีฉลูบอกไปแล้ว เป็นคู่รักที่แบบ เหมาะสมพึ่งพากันได้ มีอีกอันนึง ก็ปีไก่ค่ะ ปีละกา เป็นคู่ที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความแบบพึงพอใจซึ่งกันและกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าเป็นคู่หรือเป็นมิตรหรืออะไรก็ตามจะส่งผลที่ดีมากนะคะ ถ้าเป็นคู่ก็จะส่งผลที่ดีในเรื่องของชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัวของเราก็จะดีนะคะ คุณก็จะเข้าความเข้าใจแบบอะไรนะ เข้าใจกันและกันค่อนข้างดี แล้วก็เต็มใจที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกันด้วย ปีละกากับปีฉลูนะ แต่ถ้าเป็นปีเสือนี่ก็คือต้องแบบระวัง เพราะว่าเขาเป็นคู่กัดเรา <laughs> คู่เสือก็จะเป็นแบบเป็นคู่ ไม่ใช่คู่ที่เหมาะนะแต่ก็ต้องบอกไปแล้วเมื่อกี้ต้องพยายามนะคะ สร้างความไว้วางใจแล้วก็สร้างความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยนะคะ เพราะว่าจะมีแบบฝั่งหนึ่งที่หวาดระแวงนะคะ ขี้ระแวงแล้วก็แข็งกร้าวแบบเข้ากันได้ยากหน่อย แต่ถ้าเป็นแบบปีงูกับปีม้า พวกคุณก็จะไม่ได้แบบผูกพันกันอย่างลึกซึ้งนัก ค่านิยมในการใช้ชีวิตก็จะแบบดูเหมือนไม่ค่อยสอดคล้องอะไรอย่างเงี้ย สมมติถ้าเป็นงูกับหมูนะคะ งูกับกุลเนี่ย ก็จะมีบุคลิกที่ค่อนข้างต่างกันเลย ซึ่งจะทำให้ทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยจะแมทกันสักเท่าไหร่ลองไปไล่ดูมีเพื่อนมีแฟนแบบนี้หรือเปล่า อันนี้เอาทริปมาฝากกันนะคะ จะได้แบบดูทีเดียวให้คุ้มไปเลยตลอดปี <laughs> เอาละค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็หมอโบขอให้คุณโชคดี มีโอกาสได้เรียนนะคะ มีโอกาสได้ไปเรียนศาสตร์ใหม่ๆอยู่นะเนี่ย มีโอกาสได้ไปเรียน หรือว่าศึกษาบางอย่างเพิ่มเติมปรับตัวนะคะ แล้วก็มันจะมี เนี้ยขึ้นมาน่าจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของแรงบันดาลใจบางอย่าง get idea อะไรบางอย่าง โอเค 2 2ขอให้คุณโชคดี กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณ การพัฒนา เดี๋ยว ขอบคุณความสามารถอันไร้ขีดจำกัดของฉัน การเริ่มต้น โอกาสใหม่ๆ การขยับขยาย โชคดี ปาฏิหาริย์ การ support ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในทางของฉัน ฉันเปิดรับอย่างตั้งใจและเต็มใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้นและเป็นไปได้ในสิ่งที่ดีนะคะ ก็ขอให้ได้ตามนั้น เป็นกำลังใจให้นะคะ ชงแล้วมีสตินะคะ ถ้าเขาจะชงก็ปล่อยให้เขาชง แต่เราชงแบบมีสติมันก็จะทุกอย่างมันจะโอเคเอง เป็นกำลังใจให้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วย ส่วนสำหรับใครนะคะ ที่สนใจอยากที่จะลงเรียนคอร์สกับหมอโบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดือน ปีนี้น่าจะได้แค่ 3 ครั้งนะคะ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แล้วสนใจก็ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ โดยเฉพาะ รุ่น 17 นะคะ เราจะเรียนกันมกราคมนี้ ชมรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปเลยนะคะ โปรโมชั่นแบบ 10 ท่านแรกลดตั้ง 50% นะคะ มาให้ไวนะคะ เลิฟๆค่ะ สวัสดีค่ะ เปิดลงทะเบียนแล้วนะคะ กับคอร์สออนไลน์นะ เรียนออนไลน์ผ่าน Zoom Master Universe Tarot รุ่นที่ 17 นะคะ เปิดลงทะเบียนแล้ววันนี้เป็นต้นไปนะคะ ใครเอ่ยนะคะ ที่กำลังตามหาการปลดล็อกทางจิตวิญญาณ หรือว่า how to หรือตามหาศักยภาพของตัวเองนะคะ ไม่ใช่แค่การเรียนไพ่นะคะ แต่การเรียนไพ่คุณก็ได้เรียนรู้การอ่าน การตีความหมายที่ลึกซึ้ง หรือคุณนะคะ ได้พัฒนาทักษะในการพยากรณ์ หรือเสริมความมั่นใจในการตัดสินใจนะคะ เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณ แล้วก็พลังงานรอบตัวได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ หรือไม่มีประสบการณ์ก็ตามนะคะ หรือแม้จะมีประสบการณ์แล้วมาต่อยอดนี่คือหลักสูตรที่เหมาะกับคุณค่ะ โอเค มาร่วมนะคะ พร้อมหรือยังที่จะแบบเข้าสู่แบบ ภารกิจนี้สนุกมากๆเลยนะคะ ข้อนี้เราจะเรียนกันนะคะ ในเดือนมกราคม 2568 ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ห้องด้วยกันนะคะ ห้องที่ 1 ก็จะมี ในช่วงแรกก็คือ 10 11 12 นะคะ มกราช่วงที่2นะคะ เราก็จะคือห้องที่2เนี่ยเราก็จะมี ช่วงปลายเดือนนะคะ ก็จะเป็นวันที่ 24 25 แล้วก็ 26 เนาะ ทุกห้องนะคะ เราจะมีพิเศษ Exclusive ก็คือ follow up ให้นะคะ ในวันที่ follow up เนี่ยจะ 2 วัน รวมทั้งหมดเป็น 5 วันเต็มๆนะคะ วัน follow up คุณนะคะ จะได้เรียนรู้การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ แล้วก็เก็บตกทุกสิ่งทุกอย่าง รวมไปถึงแบบว่าคำถามปลดล็อกนะคะ ในเรื่องของส่วนตัว หรือว่าแม้แต่การดูดวงส่วนตัวที่สนุกมากนะคะ วันสุดท้าย เอาแหละ วันที่สมัครคุณจะได้อะไรบ้างคุณจะได้อะไรบ้างวันที่สมัคร คุณจะได้ไพ่นะคะ 1สำรับ คุณจะได้เอกสาร คุณจะได้สร้อยหินมงคล ซึ่งเป็นสร้อยหินแท้ อันนี้เหมาะมากกับนักพยากรณ์นะคะ ชื่อว่า พลอยตาเหี่ยวนะคะ จะเหมาะมากกับแบบการเข้าสมาธิ แล้วก็ป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะ มีอะไรอีกแล้วคุณจะได้คลิปไปเตรียมตัวทั้งหมดนะคะ 3 คลิปเต็มๆเลย ให้คุณได้ฟังแบบ เข้าถึงไปเลยนะคะเป็นการปูพื้นฐานรอนะคะ ที่สำคัญเรียนเสร็จตลอดระยะเวลาการเรียนการสอนเราก็จะมีการแบบว่าอัดคลิปไว้ให้คุณไปทวนได้ตลอดชีพนะคะ โคตรคุ้มเลย 5 วันเต็มๆ แล้วแบบราคานี้คือแบบ ไม่มีอีกแล้วนะคะ บอกไว้เลยแบบ master มาก แล้วก็มีเอกอะไรล่ะ มีสัญลักษณ์ให้นะคะ ใครที่แบบว่าเฮ้ยไม่รู้เลยว่าจะอ่านไพ่การเชื่อมโยงยังไงนะคะ คือหมอโบแบบอั อัพเนื้อหาขึ้นมาในเรื่องของการอ่านแบบเข้าถึงในเรื่องของจิตวิญญาณ การ manifest แล้วก็ในเรื่องของการ healing นะคะ คือ deep มากๆเลย ถ้าคุณนะคะกำลังตามหาการต่อยอดแบบนี้ อันนี้ก็เหมาะกับคุณเหมือนกันเนาะ มีใบประกาศนียบัตรให้ค่ะ มีใบประกาศนียบัตรให้ด้วย ที่สำคัญนะคะ ใครที่สมัครวันนี้รับไปเลย กล้าขอมาก็กล้าให้นะคะ แต่ให้แค่ 10 คนแรกเท่านั้นนะคะ 50% ส่วนลดนะคะ 10 ท่านแรก นะคะ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ในรุ่นที่ 17 นะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบ่งชำระได้ถึง 4 ครั้งเลยเพื่อการเข้าถึงนะคะ ใจดีมากมาย <laughs> เพื่อการเข้าถึง สามารถที่จะแบ่งชำระได้ถึง 4 ครั้งด้วยกันนะคะ แล้วถ้าคุณสมัครมาตอนนี้ได้ส่วนลดไปเลย 50% 10 ท่านแรกนะคะ โปรโมชั่นนี้ รับจำนวนจำกัดแล้วก็หมดเขตภายในสิ้นเดือน นะ แล้วก็สนใจอยากจะถามรายละเอียดกับแอดมินนะคะ ในเรื่องของตารางเรียนนะคะ แล้วก็เรียนอะไรบ้างเนื้อหาของเราเยอะมากนะคะตารางเรียนจะตรงกับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ก็ทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็ ถ้ามีอะไรที่แบบนอกเหนือกันนั้นที่คุณสงสัยก็ถามแอดมินเราได้นะคะ มาเติมพลังชีวิตหรือเติมพลังปัญญาด้วยการให้ของขวัญนะคะ กับพื้นที่ภูมิปัญญาของคุณนะคะ ในคลาสนี้หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะ รอคุณอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ